เลยต่อว่าเจ้าของร้านสุดท้ายเปิดศึกวางมวยกันชกต่อยกันนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ
จัดกันไปมวยข้างในใส่กันแบบไม่ยั้งครับ ดูกันไปครับนี่ใส่กันแบบไม่ยั้งของจริงเขาแบบนี้
ทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ไข่สดซีพี สดจริง จีบได้ ไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยน แต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เวลาเราเลือกอะไร ไม่ได้เลือกแค่ตามใจตัวเอง แต่เลือกสิ่งที่ถูกต้อง เราเลือกเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีกว่า เลือกที่จะรักษาสิ่งที่มีความหมาย
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay.
เลือกที่จะรับผิดชอบต่อตัวเอง
From the moment that we met, you were
ต่อสิ่งรอบข้าง
Oh,
และต่อธรรมชาติ
this could be the best thing that I'll ever know.
เพื่อให้สิ่งที่เรารัก อยู่กับเราไปอีกนาน Make it last Electrolux
ไปไหนพี่โอ
ไปจ่ายค่าไฟจ้า รีบไปไหนโอ้ ไปจ่ายค่าไฟพี่ เฮ้ย บิลอยู่ไหนอะ บิล บิล บิล
โอ้โอ้หาบิลอยู่เหรอ
เฮ้ย
เพียงแค่เปลี่ยนมารับเอกสารออนไลน์จากการไฟฟ้านครหลวง เอ็ม อี เอ e-bill สะดวกรวดเร็วปลอดภัย
ออนไลน์เลยเหรอ
แค่สมัครผ่านแอป เอ็ม อี เอ Smart Life
ก็ดีดิทำให้โอใช้ชีวิต smart เป็นเรื่องง่ายๆมาเป็นครอบครัวเดียวกับโอที่ เอ็ม อี เอ Line Connect ด้วยกันนะครับ
โฟมล้างหน้าที่ดีต้องเข้ากันได้กับทุกคน ครีมโนบุ Natural Face Foam ช่วยลดความมันสาเหตุของการเกิดสิว อ่อนโยน เหมาะกับทุกสภาพผิว หน้าสะอาดใสในแบบที่คุณเป็น ครีมโนบุ Natural Face Foam
มาโคน่า Freeze Dry freeze ความหอมอร่อยของกาแฟไว้ ให้คุณมีช่วงเวลาดื่มด่ำความหอมกรุ่น ดื่มด่ำทุก moment เป็นคุณทุกดีกรี กับมอคโคน่า Freeze Dry
ทุกคำสัญญามีความหมายเสมอ รักษาทุกคำสัญญา Ford Everest ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
น้ำปลาร้าตำนัวใส่อะไรอร่อยสุดๆครับใส่ส้มตำใส่หมูย่างซุปหน่อไม้ใส่น้ำพริกใส่น้ำยาใส่อ่อมใส่ยำใส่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 ปากไงครับอร่อยสุด
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
ทำยังไงเราเธอผมถึงไม่ชี้ฟูดูน้ำหนักดี
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์บอลสิจ้ะ ถึงได้หมักผมสวยผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจ ทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
เพราะทุกช่วงเวลากับครอบครัวล้วนมีความหมาย ขอแนะนำ Family Guard สเปรย์กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์และฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว ช่วยกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Family Guard
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิดเฮโมวิตโกยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ตลกหกฉากเสาร์นี้
อยากรู้ว่าทอดไก่ยังไงอะครับ
เราจะมาบอกกันตรงๆมันไม่ได้หรอก
อยากรู้จริงๆอะเออขอรู้หน่อยเถอะทอดไก่ยังไง
พรุ่งนี้วันเสาร์อะทำอะไรหรือเปล่าไปบ้านเราไหม
ฮะ
ไปดูบ้านเราไหม
เห็นแฟนแกเดินกับผู้หญิงคนอื่นเว้ย
นั่นทรงยังไงทรงมันเป็นไง
หน้าเหมือนลิงมากเลยแกไม่รู้แฟนแก
มากตาต่ำมาก
ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงหากเกินต้านปังไม่ไหว
คุณพร้อมไหม ที่จะก้าวสู่โอกาสที่เปิดกว้างไปด้วยกัน โอ อาร์ ร่วมสร้างโอกาส โอ อาร์ T plus เปิดประสบการณ์ใหม่ของชาอู่หลง หอมนุ่มสดชื่น ผลิตจากใบชาแท้ มี โอ ที พี พี สิ่งดีๆ จากชาอู่หลง สบายๆ ได้ทุกวัน ชาอู่หลง T plus สูตรไม่มีน้ำตาล และสูตรกลมกล่อม
Bridgestone Solution สำหรับอนาคตที่แตกต่าง เลือกอร่อยเข้มข้น เลือกซุปเปอร์กาแฟรสเข้มข้น
มา